เปิดคอนโด กุ้งพลอย หรูหราไม่น้อยหน้าสามีเก่า เรียกว่ากำลังอยู่ในกระแสความสนใจมากที่สุดนาทีนี้ก็ไม่ผิดนักสำหรับ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ หรือชื่อใหม่เสริมดวงชะตาอย่าง กุ้งพลอย กนิษฐรินทร์ พัฒน์ภักดีโชติ เหตุเริ่มมาจาก ติ๊ก ได้โวย หนุ่ม ศรราม ว่าเลี้ยงลูกสาวไม่ดี พัฒนาการช้า จนทางด้าน หนุ่ม ศรราม ไม่พอใจออกมาตอบกลับก่อนโชว์หลักฐานว่าแอบไปใช้หนี้ให้กับ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ เมื่อช่วงมีนาคมที่ผ่านมา ทำเอาเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียว ว่าเหตุใด ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ นั้นยังคงสร้างหนี้สร้างสินอีกทั้งๆที่เคยบอกว่าจะกลับตัวกลับใจ ซึ่งล่าสุดเรื่องราวก็เหมือนจะลงเอยด้วยดี หลังติ๊กได้ออกมาไลฟ์สดขอโทษขอโพยอดีตสามีพร้อมยกเป็นพ่อที่ดี บอกที่ตนทำไปก็เพราะอารมณ์ชั่ววูบ น้อยใจที่ไม่ได้เจอลูกเท่านั้น และปัจจุบันทางด้าน ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ ได้ออกไปอยู่คอนโด และต้องบอกเลยว่าภายในห้องนั้นไม่ได้ลำบาก เพราะห้องที่ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ อยู่ก็ใหญ่โต และหรูหราเอามากๆเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรไป ชมกันเลย